อ่ะสวัสดีครับผมแอดแมวนะฮะวันนี้มาทำอะไรครับวันนี้มาโปรโมทร้านรับจ้างนะแอดแมวรับจ้างนะครับโอเคครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะจ้างงานนะก่อนอื่นจ้างอะไรได้บ้างครับแอดแมวนะฮะก็รับจ้างลงด่านนะฮะลงด่านเนาะตั้งแต่ด่านที่ 1 ถึงด่านที่ 4 นะฮะ map ที่ 1 ถึง 4 นะฮะคิดเป็น ด่านละ 5 บาทนะครับด่านละ 5 บาทคือยังไงครับก็คิดเป็นด่านละ 5 บาทนะครับง่ายๆเลย ก็5นะฮะด่านละ 5 บาทนี่คือด่านเนาะโอเคปะเนี่ย5 5 5 5 5 5 5 5 5ทั้ง ใน1 map มีทั้งหมดกี่ด่านครับทั้งหมด10ด่านก็ประมาณ50 บาทนะครับ ด่านละ5 บาทนะนี่อันนี้50นะฮะ อันนี้กี่ด่านล่ะ คิดด่านละ5 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจจะจ้างก็ติดต่อได้เนาะตั้งแต่1ถึง4นะคิดด่านละ5 บาทต่อไปก็ด่านที่5นะฮะด่านที่5ก็คิดเป็นด่านละ10 บาทนะครับ ส่วนระดับ Hard นะระดับ Hard เนี่ยคิดเป็นด่านละ15 บาทนะครับด่านละ15 บาทนะฮะ ด่านละ15 บาท15 บาทพอแล้ว ไม่คิดเยอะประมาณนี้นะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการดูแล ID นะฮะรับจ้างดูแล ID เนี่ยก็สำหรับใครที่ไม่มีเวลาเล่นนะแล้วต้องการจะจ้างแอดเมลดูแล ID ก็เดี๋ยวแอดเมลจะดูแลให้นะครับ ก็ทำอะไรบ้างครับก็นั่งปั้นตัวละครทำทีมทำของนะฮะทำกิจกรรมนะครับนี่กิจกรรมต่างๆเก็บให้หมดนะไม่เหลือนะครับเก็บให้เกลี้ยงเลยสำหรับใครที่จะจ้างดูแล ID สำหรับคนที่แบบว่าไม่มีเวลาเล่นนะฮะ ต่อไปฮะก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมเชิญเพื่อนสำหรับใครที่ต้องการจ้างนะฮะก็คิดเป็น เพื่อนสล็อตหนึ่งเนี่ย mission หนึ่งเนี่ยฮะครบ3อันเนี่ยก็คิดอยู่ที่50 บาทต่อ1 ID ต่อ1ตัวเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ไอแพ็ค240 บาทไอที่ กดเนี่ยฮะแล้วมันได้เป็นตรงจดหมายเนี่ยฮะ ไอที่มันได้ตั๋วกี่ใบเนี่ย10 ใบเนี่ยฮะสำหรับใครที่อยากได้ตั๋วเหลือง10 ใบนะฮะแล้วก็จะให้แอดแมวเป็นคนกดจดหมายให้นะฮะกดเอาตั๋วเหลืองฟรีล็อกอินทางคอมอะไรเงี้ยฮะเอาแค่ตั๋วเหลือง10 ใบนะก็คิดอยู่ที่20 บาทต่อ ID นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถบอกได้นะทักมาได้เลยนะครับรับประกันความปลอดภัยไม่มีใครกล้าเปิดกล้องแบบผมโอเคปะร้านรับจ้างที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดก็คงจะเป็นร้านผมแล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะเพราะว่า ผมก็อัดคลิปลงตลอดอัดคลิปไกด์ตลอดแล้วก็เปิดกล้องอย่างนี้ตลอดคุณคิดว่าไอคนที่มันกล้าเอาหน้าตัวเองขึ้นบนหน้าจออย่างนี้มันจะเป็นมิจฉาชีพไหมครับ ก็คิดเองแล้วกันนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวรายละเอียดราคาผมจะเอาแปะไว้ด้านบนของคลิปนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจอยากจะอุดหนุนอยากจะใช้บริการแอดแมวก็สามารถคอมเมนต์หรือทักแชทมาได้เลยฮะที่ Facebook ของแอดแมวโดยตรงนะฮะเดี๋ยวเอา Facebook ให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้เป็น Facebook แอดแมวนะฮะขออนุญาตฝากเฟซหน่อยแล้วกันนะเฟซตัวจริงต้องคอเปิดกล้องได้เท่านั้นนะฮะ ถ้าเป็นตัวปลอมมันเปิดกล้องไม่ได้แน่นอนโอเคป่ะ ก็ประมาณนี้กันขออนุญาตฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ